สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ชาวราศีเมถุนหรือลัคนาราศีเมถุนนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ เจ้าก็จะมาอ่านในส่วนของเรื่องการงาน การเงินธุรกิจนะคะ แล้วก็โชคลาภนิดหน่อยนะคะ การลงทุนนิดๆนะคะ กับชาวให้กับชาวราศีเมถุนของเรานะคะ ในเดือนเมษายนนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ออกมาในแนวไหน แล้วก็แนวทางการทำงานหรืออะไรยังไงเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เองเจิลได้ขออนุญาตนะคะ เป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้นะคะ ซึ่งไพ่เป็นไพ่ การดูแบบองค์รวมเนาะ มันก็จะมีทั้ง ดวงที่ตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง แต่ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยรับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ อันไหนไม่ใช่ อันไหนไม่ถูกต้อง ไม่ได้ใช่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องรับมันไว้นะคะ งั้นแองเจิลขอมาเริ่มเลยละกัน ซึ่งไพ่ใบแรกเนี่ย ชาวราศีเมถุนนะคะ แองเจิลเป็นตัวแทนจับให้ได้ไพ่ The Chariot นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าไพ่ The Chariot การตีความของเจ้าเนี่ย เจ้าก็จะมองว่า ตัวของชาว ราศีเมถุนเองเนี่ย คุณเป็นคนที่ค่อนข้างทุ่มเท ให้กับการงานนะคะอย่างเต็มที่เนาะ มันจะเป็นผลพวงนะคะ แห่งการงานที่ กำลังที่จะส่งผลให้คุณได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จนะคะ คุณถูกกำหนดกฎเกณฑ์นะคะ จัดวางระเบียบชีวิตนะคะ จัดวางแบบแผนแผนงานนะคะ อย่างมีขั้นตอนนะคะ อาจจะมีอุปสรรคนะคะ ทำให้ติดขัดล่าช้าบ้างในใน ในบางอย่าง แต่ผลสุดท้ายแล้วเจ้ามองว่ามันจะสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ คุณจะคุณจะได้ ชัยชนะนะคะ จะได้ความสำเร็จนะคะ และได้ได้รับการพักผ่อนหลังจากที่คุณเหน็ดเหนื่อยเรื่องงานแล้วนะคะ ที่ผ่านมาประมาณนี้เนาะ คุณอาจจะได้ เขาเรียกว่าอะไร สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ หรือความสำเร็จที่ได้มาค่อนข้างอย่างรวดเร็วนะคะ บางทีคนจนคนอื่นมองว่าคุณช่างเป็นคนที่โชคดีนะคะ ที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องโชคนะคะ เพราะว่าคุณมีฝีมือในด้านการทำงาน คุณเป็นคนเก่ง คุณมีความสตรอง คุณเป็นคนที่มีความมั่นคง แล้วก็มีความหนักแน่นในในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของการงานมากๆค่ะ ไพ่ใบนี้เนาะ เพราะว่าคุณสู้มาด้วย ด้วยหยาดเหงื่อแรงกายนะคะ ด้วยความสามารถ ด้วยความที่ ความความสามารถที่คุณมีล้วนๆเลยค่ะ ความสำเร็จเนี่ยได้มาจากประสบการณ์ที่คุณมีความผิดพลาดที่เคยล้มเหลว ความพยายามครั้งแล้วครั้งเล่าอะไรอย่างเงี้ย เจ้ามองว่าคุณมีความประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยในเดือนเมษายนนี้เนาะ ชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนเนาะ เจ้ามองว่าไพ่ Chariot ที่ขึ้นเนี่ยมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าไงอะ ฟ้าผ่าเปรี้ยงนะคะลงมาหาคุณเลยก็ได้นะคะความสำเร็จจู่ๆก็เดินทางมาหานะคะเหมือนกับว่าคุณแทบจะไม่เชื่อเลยว่าสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงหรือทำไปเพื่อบริษัทเพื่อองค์กรเพื่อธุรกิจของคุณเองก็แล้วแต่จู่ๆสิ่งนี้มันกลับมาตอบแทนคุณให้คุณนะคะอย่างค่อนข้างที่จะแบบเร็วจนคุณไม่คาดคิดมันเป็นความโชคดีนะคะเป็นไพ่ใบใหญ่ด้วยซึ่ง The Chariot นะหากเทียบกับ ไพ่ดาบเนี่ยเขาจะดีกว่าคิงดาบแน่นอนเพราะว่าคิงดาบเป็นแค่หัวหน้าชุดของระดับดาบใช่ไหมคะแต่ Chariot เนี่ยเขาเป็นอยู่ในไพ่ Major นะคะเป็นไพ่ใบใหญ่ซึ่งตัวนี้มันเป็นไพ่ที่แบบค่อนข้างที่ให้คุณมากๆนะคะในเรื่องของสำหรับคนที่ชอบทำงานนะคะเก่งแกร่งมีความเชื่อมั่นนะคะมีแรงบันดาลใจ ในการทำงานค่อนข้างสูงนะคะเป็นคนไม่ท้อแท้นะคะแล้วก็เป็นคนลุยๆอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งซึ่งจะประสบความสำเร็จได้ได้ได้เยอะมากกว่าคนที่เป็นคิงดาบนะคะจะค่อยจะไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ในส่วนของพื้นชะตาของดวง ชาวราศีเมถุนในส่วนของเดือนเมษายนแล้วเนี่ย เจ้ามองว่า คุณกำลังเผชิญศึกใหญ่ที่กำลังจะจะเข้ามาคุณกำลังเผชิญ งานที่ค่อนข้างโปรเจกต์ใหญ่ๆกับชาวต่างชาตินะคะหรือมีดวงที่มีเกณฑ์การเดินทางนะคะชีพจรลงเท้าเอ่ยไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแบบไปทำงานท่องเที่ยวแบบไปการศึกษาหรือท่องเที่ยวด้วยด้วย vocation ของคุณเองอะค่ะคือคุณมีมีดวงมีเกณฑ์ได้เดินทางแน่ๆนะคะหรือเจ้ามองว่าอย่างนี้ หากใครนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับพวกเป็นแอร์ แอร์โฮสเตสเป็นพวก สจวตหรือเป็นพวกที่แบบว่าเขาเรียกอะไรพวกขนส่งพวกสายการบินพวกที่เกี่ยวกับพวก strong strong ทหารพวกนี้คุณจะมีความประสบความสำเร็จอย่างสูงนะคะคุณจะ ผ่านอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไปได้นะคะการงานของคุณจากคุณที่เหมือนแบบ ดีขึ้นนิดหน่อยเนี่ยคุณจะดีขึ้นอยู่แล้วนะคะในช่วงของเดือนเมษายนแต่ว่าเจ้าอยากให้คุณรู้จัก รอบคอบให้มากขึ้นในเรื่องของจิตใจแล้วก็ความแข็งแกร่งเพราะว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเจอสิ่งที่ที่มันมากระทบนะคะด้วยความที่คุณก็คือดาบคนหนึ่งอ่ะเป็นคนดาบซึ่งจิตใจของคุณแกร่งอยู่แล้วแต่บางครั้งบางช่วงเนาะสถานการณ์บางสถานการณ์มันก็ไม่ได้ทำให้เราเนี่ยแกร่งได้ตลอดเวลาเราอาจจะดูแข็งข้างนอกแต่ข้างในเราอาจจะแบบรู้สึกเหมือนแบบท้อแท้อะไรประมาณนี้ชาวราศีเมถุนจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้ามองว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะได้เดินทางแน่นอนในในเดือนเมษายนเนี่ยชีพจรลงเท้าคุณไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศเกณฑ์การไปเรียนการไปทำงานการไปเหมือนแบบได้มีการเริ่มเริ่มสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ The Chariot แต่เจ้ามองว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงตัวคุณเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างไพ่ The Death กับไพ่สิบดาบเนี่ยหมายถึงเหมือนแบบอาจจะมีการอยากให้ระวังในเรื่องของส่วน ในเรื่องของการงานมากๆ บางท่านทำงานในโรงงาน บางท่านทำงานในบริษัทองค์กรใหญ่ บางครั้งเราก็มาเจอบริษัทที่ กำไรมันไม่ค่อยได้นะคะ เขาอาจจะมีการเลิกเอาพนักงานอย่างเงี้ย เจ้ามองว่า อยากให้คุณพยายามที่จะ active ตัวเองขึ้นมา พยายามพัฒนาความสามารถและโชว์ศักยภาพของคุณให้กับองค์กรให้กับหัวหน้างานได้เห็นนะคะ เพื่อที่ ให้เขามองเห็นว่า ตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสามารถแล้วก็แกร่งพอที่จะอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไป จะอยู่กับบริษัทของเขาต่อไป เพราะว่าด้วยความความที่คุณได้ไพ่ The Death กับไพ่สิบดาบนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงอาอาจจะมีการโยกย้ายในเรื่องตำแหน่งการงาน อาจจะจากงานที่เราเคยอยู่ตรงนี้ พอบริษัทองค์กรมีการเปลี่ยนแปลงเขาเลยให้คุณไปอยู่มุมนี้ เจ้ามองว่านั่นเป็นโอกาสนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าไพ่ Death กับไพ่สิบดาบข้างคุณเนี่ยอุ้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตายแน่ๆมันจะต้องแย่แน่ๆมันจะต้องเป็นสิ่งที่แย่มากๆอะไรเงี้ย แต่บางครั้งหากเรามองว่าอ่ะโอเค เราจบจากจุดตรงเนี้ยเพื่อไปรับจุดสิ่งที่ดีใหม่ๆ เพื่อไปรับ หน้าที่การงานใหม่ๆ เพราะไพ่ Chariot เนี่ยเป็นไพ่ที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าพอไพ่ The Death กับไพ่นี่มาประกบข้างนั่นหมายความว่า คุณยอมที่จะอ่า ลดทิฐินะคะ ลดความอ่า มุ่งมั่นในตัวเองที่เราจะไปมากกว่านี้เรายอมยดลงมานิดนึง ยอมลดลงมานิดนึง เพื่อให้เรายังอยู่ในองค์กรของเราได้นะคะ เพื่อให้เราได้รับมอบหมายงานที่หัวหน้าเรานะคะมอบหมายให้เรา เพราะว่าเราเองเราก็จะต้องเข้าใจองค์กรเราด้วยนะคะ บางครั้งเราต้องยอมเปลี่ยนแปลง เพื่อให้ตัวเราและองค์กรของเราอยู่ได้บางครั้งนะเพราะว่าเจ้ามองว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังเป็นคนหนึ่งที่องค์กรนะให้ความสำคัญของเราอยู่ไม่ว่าตำแหน่งนั้นจะเป็นตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ถึงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างก็แล้วแต่ แต่เราก็ยังโชคดีตรงที่ว่าเราไม่ใช่บุคคลที่เขาเอาเราออกแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้ามองว่าหากเรายอมเปลี่ยนแปลงยอมลดทิฐิเอ่อเป็นอะไรกับคำว่ายอมลด ยอมลดทิฐิของเราลงนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้ามองว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะจะได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่อีกครั้งแน่นอนนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ไม่ดี คุณยอมจบจากสิ่งที่ไม่ดี จากสิ่งที่แย่ๆ อย่างเช่นบริษัทปลดคนออกเยอะแยะ แต่ตัวคุณจะยืนหนึ่งนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะอยู่ตรงนั้น แล้วก็ได้รับมอบหมายหน้าที่ที่มันหนักหนามากขึ้น เหมือนที่เจ้าบอกค่ะ ถึงเวลาที่คุณต้องเผชิญศึกใหญ่อะหมายความว่าถ้าจิตใจของคุณแข็งแกแข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยว มันไม่มีศึกใดที่จะไม่ชนะแน่นอน no fear แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้ามองว่าไพ่ The Death กับไพ่สิบดาบเนี่ยมันหมายถึงงานที่เพิ่มขึ้น อ องค์กรที่เขามอบหมายจากที่เขาต้องเลิกเอาพนักงานออกเนี่ยเขาเพิ่มงานให้คุณมากขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องยิ่งโชว์ศักยภาพของคุณให้เด่นชัดมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณได้เดินทางไม่แน่ นี่คือสิ่งที่คุณต้องไปต้องไปเจอนะคะ อุปสรรคที่คุณต้องไปเจอ แต่คุณจะฝ่าฟันไปได้ เพราะคุณได้ King of Pentacles ที่เข้ามาสนับสนุน ได้ Queen of Pentacles ได้ Queen of Wands เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมี บริวารมีบริวารนั่นหมายถึงว่า ทีมของคุณองค์กรของคุณหรือคุณมีผู้ใหญ่ที่เขาสนับสนุนคุณเนี่ยคอยอยู่เคียงข้างนะคะเพราะเขาให้ความเชื่อมั่นกับคุณว่าคุณทำได้เขาถึงให้คุณได้เดินทางไปรับตำแหน่งนั้นเขาถึงมอบหมายงานตรงตรงนั้นให้คุณเพิ่มมากขึ้นเพราะเขามองว่าคุณเป็นคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถรับแล้วก็รับรับผิดชอบตรงนี้แล้วก็ดูแลโปรเจกต์ตรงนี้ให้มันผ่านลุล่วงไปด้วยความสำเร็จได้เจ้ามองแบบนั้นนะคะ เจ้าไม่ได้มองว่าสิ่งนั้นมันคือสิ่งที่แย่อะไรแบบเนี้ยเพราะเพราะว่าดวงของ The Chariot เป็นไพ่ใบใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นน่ะไพ่สิบดาบมันเป็นไพ่ใบเล็กไพ่ The Death เป็นไพ่ใบใหญ่ก็จริงแต่นั่นหมายความว่าคุณออกจากจุดเก่าๆเพื่อที่จะไปจุดใหม่ๆมันเป็นแบบนั้นเพราะว่าม้าก็เป็นม้าสีขาวม้าสีขาวนี่เป็นมันเป็นความรู้สึกแห่งความบริสุทธิ์นะคะมันมันเป็นธงอ่ะมันเป็นธงยังไงก็คือธงธงแห่งแห่งการที่เราจะเดินทางไปรับไปรับหน้าที่ไปรับตำแหน่งนะคะบางครั้งมันอยู่จุดที่เราค่อนข้างที่จะพีคในชีวิตของเราแต่เรามองว่าหากเราปฏิเสธตรงนี้นั่นหมายความว่าเรากำลังจะปฏิเสธโอกาสของเรานะคะเพราะฉะนั้นเจ้าไม่อยากให้คุณคิดมากนะคะกับการที่เข้ามาฟังแล้วเอ๊ะทำไมเจอไพ่แบบนี้เพราะฉะนั้นเราให้มองไปในจุดที่ดีค่ะเราอย่าเพิ่งไปมองในแง่ลบนะคะมันไม่ได้ลบเสมอไปเพราะว่ารอบข้างของคุณเป็นอะไรเป็น King of Pentacles นี่คือคนที่เขาพยายามที่จะหนุนคุณให้คุณขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงพยายามที่จะงัดความสามารถของคุณศักยภาพของคุณขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นได้มองเห็นเพราะฉะนั้นเราก็จงรับมันซะนะคะเจ้าพูดประมาณนี้เนาะ คนที่ดูแลคุณเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะคนที่ สนับสนุนคุณก็ค่อนข้างมีขั้นเยอะไม่จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะคอยที่ให้ ความเอ็นดูคุณอยู่นะคะอยู่ลึกๆอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะเจ้ามองว่าคุณมีสิทธิ์ทำได้นะคะแน่นอนคุณจะผ่านมันไปได้แน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีทางเลยที่จะทำให้คุณเนี่ยหลุดจากตำแหน่งตรงนี้ไปได้นะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของ ตรงไพ่ตัวเจ็ดดาบเนี่ยโอเค พอมาถึงไพ่ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยเจ้ามองว่า ตัวเจ็ดดาบเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็นอะไรที่ทำลับหลังเพราะฉะนั้นเจ้ามองว่าหากเรามีความจริงใจหากเรามีการเปิดเผยหากเรากล้าที่จะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้นให้มันดีขึ้นเจ้ามองว่าตัวเนี้ยเราอาจจะต้องเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังเราอาจจะต้องทำมันอย่างระมัดระวังเพื่อให้ปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยมันมันผ่านไปได้ไพ่ใบนี้มันเป็นเกี่ยวกับอะไรที่ กระทำเป็นการกระทำบางอย่างที่เหมือนแบบแอบทำอย่างลับๆเอ่ย เลี่ยงกฎหมายเลี่ยงภาษีหรือทำอะไรสิ่งที่ผิดๆหรือแอบการที่แบบขโมยข้อมูลหรืออะไรเงี้ยคือคุณอาจจะเจอคนแบบนี้ในองค์กรแต่เจ้ามองว่าหากคุณ โชว์ศักยภาพนะคะโชว์ความแน่วแน่โชว์ความที่เป็นตัวคุณน่ะเจ้ามองว่าคุณคนคนนี้เขาจะไม่กล้าเขาจะไม่กล้าที่จะทำแบบนี้กับองค์กรไม่กล้าที่จะนำข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยออกไปเพราะเขาจะรู้สึกเกรงใจคุณและรู้สึกกลัวในสิ่งที่คุณกำลังโชว์อยู่ว่าคุณอยู่ตำแหน่งเนี้ยไม่มีใครที่จะมาทำอะไรไม่ดีได้อะไรประมาณนี้ค่ะคุณจะเจอแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของความคนที่อยู่รอบๆข้างคุณกับปัญหาเจ้ามองว่าคุณคุณสามารถจัดการปัญหาไปได้ด้วยดีนะคะคุณจะมองเห็นเลยว่าใครก็ตามที่เข้ามาแบบ ไม่ชอบมาพากลนะคะใครที่จะเข้ามาทำให้กับองค์กรของคุณ แย่ๆเนี่ยคุณสามารถที่จะจัดการมันได้นะคะเพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้าง คิดที่จะไตร่ตรองและพิจารณานะคะคุณเป็นคนที่อีกอย่างหนึ่งก็คือมีคนที่เขาคอยให้ความให้คำแนะนำคุณอยู่ตลอดเวลาคอยให้คุณว่าต้องแบบนี้นะต้องใจเย็นนะต้องพิจารณาแบบนี้ต้องใช้แนวทางนี้นะคะเพราะว่า เพราะว่าตัวคุณเป็นดาบคุณยังมีอารมณ์ของความความร้อนนะคะความเชื่อมั่นตัวเองค่อนข้างสูงบางครั้งอาจจะตัดสินใจอะไรเร็วไปนิดด้วยความไพ่ตรงนี้ก็เป็น Queen of Swords นั่นหมายความว่าคุณค่อนข้างเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นบวกกับตัวคุณเป็น Chariot ดาบดาบเนี่ยหมายถึง ในเรื่องของความแกร่งความทนนะคะความสามารถที่แล้วก็ความที่เหมือนแบบ ความใจร้อนอยู่ลึกๆด้วยนะคะความแบบขี้โมโหเนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะคุณจะมีคนคนนี้แหละที่คอยเหมือนแบบคอยดูแลคอยเลือกสรรคอย คอยทำนู่นทำนี่ให้เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้นะคะส่วน ไพ่ใบสุดท้ายของชาวราศีเมถุนนะคะคนที่สำหรับอยู่ในองค์กรเนี่ยคุณได้ สี่เหรียญนั่นหมายความว่าคุณอาจจะอยู่ในช่วง ในการคิดพิจารณาในการที่จะเหมือนแบบใช้จ่ายในเรื่องของเงินอยู่เพราะฉะนั้นเจ้ามองว่าก็อยากให้ระวังนิดนึงเพราะคุณเหมือนแบบอาจจะต้องได้เอาเงินไปไปทำธุรกิจนะคะ บางอย่างบางสิ่งบางอย่างแต่คุณเหมือนกับว่าคุณก็ยังอยากที่จะเหมือนแบบหาแนวทางอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อที่จะให้มันประหยัดมากที่สุดไม่ต้องไม่ฟุ่มเฟือยแล้วก็ลงทุนไปแล้วมันจะไม่ไม่สิ้นเปลืองมันจะได้อะไรกลับคืนมาเหมือนคุณกำลังคิดแบบนี้ค่ะอยู่ในภาวะ กังวลที่เหมือนแบบ ตระหนี่อยู่ไม่กล้าที่จะเหมือนแบบเอาลงทุนอะไรมากเจ้าก็มองว่าก็ก็ดีนะคือเราก่อนที่เราจะลงทุนอะไรแน่นอนเราต้องมองดูว่า เราเอาเงินตรงนั้นไปลงทุนแล้วเราจะได้กำไรกลับคืนมาหรือเปล่าเพราะคุณก็อยู่ในช่วงที่เหมือนแบบกำลังตระหนี่ทีเหนียวอยู่ว่าเอ๊ะยังไม่อยากเอาเงินไปลงทุนเท่าไหร่เพราะเรายังมองว่าสถานการณ์บ้านเมืองเราตอนนี้มันก็คือยังยังไม่ดีคุณก็เลยเหมือนอยากจะเก็บเงินไว้อยากจะประหยัดอะไม่อยากไม่อยากที่จะใช้เงินตรงนั้นไปโดยที่เราไม่รู้เลยว่าเงินตรงนั้นเราจะได้คืนมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะคุณอยู่ในช่วงสภาวะแบบนี้เนาะทีนี้เจ้ามองว่าสำหรับคนที่ กำลังมองหางานนะชาวราศีเมถุนเจ้ามองว่าคุณคุณต้องทำงานในในในด้านของการเดินทางนะคุณจะรุ่งมากๆนะคะหรือทำงานเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับอองค์กรพวก น้ำมันแก๊สหรือพวกวัตถุไวไฟพวกโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆโรงงานเหล็กโรงงาน เหล็กเส้นอะไรเงี้ยเจ้ามองว่ามันจะทำให้คุณค่อนข้างที่เหมือนแบบเป็นการตลาดเป็นรายได้นะเป็นนักเดินทางเป็นนักต่อรองนะเจ้ามองว่าคุณจะไปได้ไกลมากๆนะคะลองมองโรงงานแบบนี้ดูเพราะว่าดวงของคุณได้ The Death ได้สิบดาบได้ The Chariot มันเป็นไพ่แรงทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเจ้ามองว่าหาก <coughs> ไพ่มาแรงๆแบบนี้แล้วคุณไปทำงานในด้านของที่แรงๆอย่างเช่นพวกแก๊สพวกน้ำมันวัตถุไวไฟโรงงานค้าเหล็กเส้นโรงงานที่แบบประกอบเหล็กเส้นส่งออกเจ้ามองว่าคุณจะไปไกลมากๆนะคะพวกวิศวกรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับพวกก่อสร้างอ่ะเจ้ามองว่าคุณรุ่งยังไงก็รุ่งแน่นอนคุณมาทางด้านนี้เพราะว่าด้วยอะไรด้วยความที่คุณได้ไพ่คิง ได้ไพ่ควีนนะคะนี่หมายความว่าคุณน่ะคือได้โชคลาภแห่งการทำงานไม่ได้โชคลาภแห่งที่เหมือนแบบถูกหวยรวยทรัพย์นะคุณจะได้เงินนะคะได้เงินจากการทำงานของคุณมากๆนะคะเพราะว่าคุณเป็นนักเดินทางอยู่แล้วชีพจรเดินเท้าเดินชีพจรลงเท้าเพราะฉะนั้นไม่ว่าเจ้านายนะคะหัวหน้าคุณมอบหมายงานให้คุณเดินทางไปไหนคุณมักจะประสบความสำเร็จเพราะโชคลาภของคุณได้มาจากฝีเท้าได้มาจากการเดินทางได้มาจากการไปต่อรองได้มาจากคนที่ร่วมเดินทางไปกับคุณไปสนับสนุนไปเซ็นสัญญาไปทำการค้าขายไปทำอะไรอย่างเงี้ยเจ้ามองว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จเอามากๆเลยชาวราศีเมถุนนะและอย่าง The Chariot เนี่ยเป็นมันเป็น ดวงต่างชาติด้วยนะหากคุณได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับบริษัท ที่เขาลงทุนต่างชาติเจ้ามองว่าคุณน่ะมีสิทธิ์ที่จะรุ่งทีเดียวนะคะอย่างเช่นพวกโรงงานน้ำมัน <laughs> เรียกว่าโรงงานน้ำมันหรือเปล่าที่เป็นพวกโรงกลั่นน้ำมันหรือว่าพวกวัตถุดิบไฟไฟพวกอะไรที่เป็นแบบพวกพลังงานงานพลังงานนะคะพวกปิโตรเลียมเคมีอะไรเงี้ยโรงงานเหล็กเนี่ยที่เจ้าพูดพูดมาเนี่ยคือเจ้าอยากให้คุณลองสัมผัสดูบางครั้งเนาะเราก็มองว่าเอ๊ะฉันนี่เหรอจะทำได้แล้วเรานี่เหรอจะไปได้เราไม่เคยทำ เราไม่รอเราไม่ลองเราไม่รู้ค่ะเพื่อนๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเราอะหากเราทำได้แน่นอนหากเรามองว่าเราจะทำเราทำได้แน่นอนค่ะเรายังไม่ลองเลยเราลองตัดสินใจดูนะคะเพื่อนๆทำได้หากคุณมองของคุณมาทางเนี้ยเจ้ามองว่าคุณประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่า The Death กับสิบดาบเนี่ยมันเป็นอะไรที่แย่มันเป็นราหูเข้ามาหาเราแสดงว่าพอราหูมาทับตัวเนี่ยโอเคพอราหูมาทับตัวเราจะไม่เดินทางไปกับมันแต่เราจะเหมือนแบบทำอะไรตรงข้ามมันโอเคในเมื่อคุณมาแบบนี้เราก็จะไปในด้านแบบนี้โอเคราหูมาไม่ดีเราก็จะไปในด้านที่ต่อต้านกับราหูคือไปโรงงานปิโตรเลียมเคมีเลยไปตรงโรงงานน้ำมันเลยไปโรงงานค้าเหล็กเลยไปโรงงานที่แบบอะไรเกี่ยวกับพวกโรงงานใหญ่ๆเกี่ยวกับเหล็กเกี่ยวกับชิ้นส่วนรถยนต์ใหญ่ๆหรือพวกพลังงานไฟฟ้าวัตถุดิบไวไฟคือไปอย่างนั้นน่ะคือมันจะเป็นการแก้เคล็ดค่ะเพื่อนๆและโชคดีด้วยนะเพราะโรงงานพวกนี้สวัสดิการมันสูง เงินเดือนมันดีนะคะมันเหนื่อยหน่อยสาหัสหน่อยแต่เมื่อไหร่ที่เราทำไปหนึ่งปีสองปีนะคะมันจะคุ้มค่ากับสิ่งที่เรารอคอยเพราะเพราะเพราะโรงงานพวกนี้มันไม่มีทางเจ๊ง นะคะอย่างอ่าเหล็กเส้นอ่ะเจ้ามองว่าพวกอ่าอะไรอ่ะ เหมือนเจ้าเคยแนะนำราศีหนึ่ง เขาก็ได้อย่างนี้แหละจำไม่ได้คราวที่แล้วเดือนมีนาเนาะ รถไฟฟ้าเอ่ยพวกคอนโดก่อมันก่อสร้างไม่เคยหยุดน่ะมันต้องใช้เหล็กเส้นอยู่แล้วอะนำเข้าส่งออกทุกสิ่งทุกอย่างแหละหรือการเดินทางที่แบบทำงานในด้านของประสานงานประสานการขายการตลาดเนี่ยคุณคุณได้เงินพวกนี้อยู่แล้วหรือเกี่ยวกับพวกหมอพวกอะไรอะอุปกรณ์ทางการแพทย์ได้นะ The Death อะไม่จำหากคุณไม่ชอบทางด้านการพลังงานพวกปิโตรเลียมพวกวัตถุไฟไฟหากคุณไปทางด้านพวกอุปกรณ์การแพทย์ นะคะพวกซื้อขายอุปกรณ์การแพทย์คุณทำการตลาดการขายให้กับพวก pharmacy พวกอะไรอย่างเงี้ยคุณก็มีสิทธิ์ประสบความสำเร็จเพราะอะไร King of Pentacles นี่คือราชาถือเหรียญนี่คือเงินที่คุณจะได้นี่คือคนที่เขาคอย support คุณนี่คือ King of Pentacles Queen of Pentacles นะคะ Queen of Wands นี่คือคนที่เขาพร้อมสนับสนุนที่คุณจะไปเจอเขาที่คุณจะได้ไปทำงานร่วมเขาสำหรับคนที่จะทำงานใหม่ๆนะ เจ้ามองว่าคุณจบปริญญาตรีอยู่แล้วคุณจบระดับสูงๆอยู่แล้วหรือปวสเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยโรงงานรับอยู่แล้วค่ะโรงงานรับพวก mechanic พวกอะไรที่คุณมีความสามารถนะส่วนผู้หญิงก็ไปเป็นบัญชีเป็นอะไรในในส่วนตรงนั้นนะได้เหมือนกันนะเราก็ต้องอ่าบางครั้งเราอาจจะต้องยอมยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ได้รับสิ่งที่ดีกว่านะคะมันเป็นเรื่องที่เราทุกคนจะต้องเหมือนแบบคอยอ่า ยังยังไงก็ได้อะบางครั้งเราต้องมองมองวิกฤตให้เป็นโอกาสอยู่เสมอค่ะเพื่อนๆเนาะทีเนี้ยเจ้ามาดูในส่วนของพวกนักธุรกิจบ้างเจ้ามองว่า คุณจะมีความประสบความสำเร็จอย่างมากเลยชาว ราศีเมถุนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะเพราะว่าเจ้ามองว่าคุณกำลังจะเจอนะคะคนที่เขาเข้ามาร่วมหุ้นกับคุณเพราะว่าคุณได้ The Chariot กับ King of Pentacles นะคะนี่หมายความว่าคุณเจอคนที่เขามี การเงินที่มั่นคงเข้ามาดูในส่วนของธุรกิจหรือเขาอาจจะเข้ามาซื้อมาเช่ามาขายในส่วนของ บริษัทที่คุณกำลังมีปัญหาอยู่นะคะหากเจ้าของธุรกิจท่านใดเจอปัญหาสภาวะวิกฤตที่เหมือนแบบขาดทุนนะคะหรือแบบกำลังจะปิดตัวลงเจ้ามองว่าหากคุณมองดีๆนะคะเหมือนแบบวางแผนดีๆคุณจะเจอคนที่เขาเข้ามานะคะร่วมหุ้นนะคะคนที่เขามีกำลังทรัพย์มากเพียงพอเข้ามาสนับสนุนคุณนะชาวราศี เมถุนในเดือนเมษายนนะคะเจ้ามองแบบนี้นะคะแต่คุณอาจจะต้องเหมือนแบบระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าบางทีแน่นอนแหละคนที่เขามาร่วมหุ้นกับเราเนี่ยเขาก็ต้องทริกกี้อยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องการที่จะได้กำไรเพราะฉะนั้นเราต้องมองว่าอ่าโอเคหากเราเรียนรู้เขานะว่าเขาเป็นคนแบบนี้เราก็จะได้หาทางถูกหรือควรที่จะร่วมหุ้นกับเขาหรือไม่หรือควรจะพิจารณาไตร่ตรองก่อนก่อนที่คนนี้เขาจะเข้ามาเราเพราะว่าคุณยังไงคุณก็เจออยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นคุณมีทางเลือกนะคะชาวราศีเมถุนคนที่มีกำเป็นผู้ประกอบการเองหรืออะไรเองเนี่ยหากคุณทำการตลาดที่ดีหากคุณวางแผนที่ดีทำโฆษณาดีๆนะคะมีเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือเกิดขึ้นหรือทำอะไรที่มันค่อนข้างมีความมั่นคงมีความเชื่อถือให้กับคนที่เขาเข้ามาเยี่ยมเยือนเราอะค่ะว่าจะเป็นเว็บไซต์เอ่ยหน้าเพจเอ่ย YouTube เอ่ยหรืออ่าในองค์กรของคุณเอ่ยนะคะสร้างมาตรฐานให้ตัวองค์กรของคุณเองเจ้ามองว่าคุณผ่านไปได้แน่นอนนะคะถึงแม้บางครั้งมันจะเจอเหตุการณ์ที่ค่อนข้างวิกฤตไปบ้างแต่แน่นอนด้วยความที่ไพ่คิงขึ้นแล้วก็ตัวคุณเป็น Chariot คุณผ่านไปได้นะคะเจ้ามองว่าคุณประสบความสำเร็จแน่นอนไม่ต้องห่วงเนาะ แต่เรื่องสุขภาพเจ้ามองว่าคุณสุขภาพของคุณแย่มากๆเดือนนี้ไพ่เดทนะคะไพ่สิบดาบนะคะ เจ้ามองว่าคุณค่อนข้างเครียดนะคะล้มหมอนนอนเสื่อไปได้บางคนเป็นเจ้าของกิจการเจอธุรกิจที่แย่คุณก็เหมือนอาจจะเหมือนแบบเฟลไปเลยรู้สึกแย่ไปเลยเนาะบางทีเจ้าก็อยากให้คุณ เขาเรียกว่ายังไงอะดูแลสุขภาพบ้างนะคะไม่อยากให้เครียดจนแบบว่าสุขภาพเราก็แย่นะเราก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพเราด้วยบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่า เศรษฐกิจมันจะฟื้นตัวขึ้นเมื่อไหร่แต่หากเรา คอยดูแลตัวเองให้ดีนะคะดูแลสุขภาพของเราให้ดีเจ้ามองว่ายังไงอะหากหากสุขภาพเราดีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันจะดีตามๆไปด้วยเนาะเพราะว่า อย่างสิบดาบเนี่ยมันอย่างสิบดาบตีคู่มากับไพ่เดทเนี่ยอย่างเจ้าก็มองว่ามันเป็นมันเป็นโรคโรคประจำตัวเราอะมันมันแบบมันเป็นเรื่องสุขภาพที่ค่อนข้างแย่อะไรประมาณนี้ก็อยากให้ดูแลในเรื่องสุขภาพนิดนึงเนาะชาวราศีเมถุนโอเคอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูในอ่าเรื่องของเนื้อคู่หรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในคลิปต่อไปที่เจ้าจะทำซึ่งเจ้าจะแยกออกต่างหากเนาะเราค่อยมาติดตามกันอีกทีฝากกดติดตามกด subscribe ให้กับ Angel ด้วยนะคะเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ